นั่นแหละมาบวชแล้วก็บ่ได้หาบ่ได้รักษาก็สิทุกข์บ่ซะมันทุกข์ได้หากับรักษา บ่ต้องรักษามัน มันจะเอาไปเสียจบ ปิดออกปุดเบิดเลยทุกข์นะทันทีเดี๋ยวนี้นะ เข้าใจบ่ได้ล่ะ พระอยากเอาไปโลดเศร้าแล้วบาดนี้ฮะเบิดโลดทุกข์ ปลดออกวินาทีไหนวินาทีนี้ก็หมดทุกข์ทันทีเลย ทุกข์มันอยู่เพราะมันค้างคาหัวใจอยู่แล้ว แบกไว้แบกหนี <laughs> มันบ่ปลดหนีออกจากหัวใจนะ มันก็ทุกข์เลยบาดนี้นะ ปลดออกเสียกูบ่มีหยังบาดนี้นะ กูบ่มีหยังมีแต่โตนี่ละเบิด ก็หมดทุกข์แล้วสิ เห็นคือพระพุทธเจ้าน่ะ มีอยู่พระพุทธเจ้าก็ปลดหนี้คือกันแหละ พระพุทธเจ้าบอกปลดหนี้ ปลดหนี้ ปลดเอก เพิ่นว่าล่ะ พระพุทธเจ้ามีเบิดทุกแนว ปลดหนี้ ถิ่มไว้หั่นแหละ ไผอยากได้ก็เอาโลด ไปแล้ว จบเลยบาดนี้ฮะ แค่นั้นเอง มันก็เบาทันทีเลยบาดนี้ เป็นหยังจั่งเบา เอ้า บ่ได้ยุ่งกับมัน เอาไปจิตไปเกี่ยวข้องไปยุ่งกับมันน่ะ คิดถึงมัน มันก็ยุ่งขึ้นแล้วบาดนี้น่ะ ยุ่งเข้ายุ่งเข้าก็ตายบาดนี้ ตายบาดนี้ แล้วมันทุกข์บาดนี้ พอไปคิดถึงมัน พอคิดถึงมันก็ทุกข์เลย คิดถึงหยังมันทุกข์แล้วบาดนั้นใด คิดถึงปวดอุจจาระ มันสิออกเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ คันคิดถึงมันอยู่หั่น ออกคักๆ บ่เหลือ บัดนี้ บ่เลขบ่ได้ คิดถึงนี่ก็ทุกข์เข้าทุกข์เข้า ตายนำมันอีหลี ตายอีหลีสุดท้ายนะ คิดถึงมัน พอไปคิดถึงมันก็เหมือนไม่มีอะไร ลืมมันที่นั่น บ่ได้คิดถึงมันที่นั่น ครับ บ่มีหยังก็อยู่คือหมู่นี่แล้วดิ พอมันลืม <laughs> เข้าใจบ่ได้ พอไปคิดถึงมันก็ทุกข์โลด <laughs> อาจจะว่าได้ไดซะ แม่นหรือบ่แม่น หมู่นอนกรน กูก็นอนกรนอยู่คือหมู่เนี่ย กาคือกัน ยากหยังคันบ่คิดถึงมัน พอคิดมาเท่านั้นแหละทุกข์ <laughs> ก็จะคิดถึงมันดิ ก็มีเท่านั้นแหละ ฮู้จักอยู่บ่น่ะ อย่าคิดถึงมันน่ะ ได้มันทุกข์ อันนี้คือปะ ผัวปะ ผัดคิดแต่พ้อแต่หน้าผัว คิดพ้อหน้ามัน มันก็ทุกข์ติ <laughs> ก็อย่าคิดพ้อหน้ามันก็บ่ดีด่า คิดบ่พ้อหน้ามันบ่ได้ทุกข์กับมันน่ะ อันนี้คิดพ้อแต่หน้ามันน่ะ ลอยออกลองออกลองมา มันก็น้ำตาย้อย <laughs> บ่คิดบ่พ้อหน้ามันไม่ทุกข์บ่ นั่นแหละ เรื่องแบบนี้แหละ มันไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้นะ มันลืมมันแล้วก็หัวได้คือหมู่นี่แล้ว ลืมหน้ามันไป <laughs> พอคิดแต่มาทุกข์อีกแล้ว มันเรื่องที่จริงมันเรื่องง่ายๆ เราได้เลยสร้างภาพขึ้นมา เราก็ทุกข์ เข้าใจบ่ เรื่องง่ายๆ บ่มีหยังดอก สร้างภาพอะไรขึ้นมาแล้วก็ไปยุ่งอยู่ในนั้นก็ทุกข์เลย พอเราปลดเอาภาพอันนั้นดีเสีย ก็เบิด บ่มีหยัง <laughs> ไม่มีอะไรเลย